เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เราจะมาเล่นเกมแนว horror นะครับ แนวสยองขวัญลึกลับนั่นเอง เกมนี้มีชื่อว่าเกม The Shore นะครับ จากข้อมูลก็คือเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับ สิ่งที่ ลึกลับบนเกาะต้องห้ามนะครับ ซึ่ง เกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักเขียนที่มีชื่อว่า HP Lovecraft นะครับ แล้วก็ เราจะได้รับบทเป็นแอนดรูนะครับ เป็นชายชาวประมง ซึ่ง เขามีหน้าที่จะต้องตามหาลูกสาวของเขานะครับ เมื่อเขามาติดเกาะที่เกาะต้องห้ามแห่งนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศนี่ก็บอกว่าน่าขนลุกสุดๆนะครับ มีสัตว์ประหลาด หลายตัวด้วยนะครับ เราก็ต้องไขปริศนาเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็ต้องช่วยลูกสาวของเรานะครับ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเอาตัวรอดแล้วก็รักษาสภาพจิตใจของเรานะครับ ไม่ให้เสียสติหรือว่าคลุ้มคลั่งวิปลาสเป็นบ้าไปซะก่อนนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลยครับ
My dear Ellie.
เอลลี่
I have to find her.
ลูกสาว ฉันต้องตามหาลูกสาวฉันให้ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่ เราลอยมาติดอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเรือของเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้มีขวด ที่ข้างในมีซองจดหมายนะ สำรวจดูสิ เฮ้ย เปิดได้อะเปิดได้ปะ ข้างในมีจดหมายครับ
Been arguing with John about how many actual days have passed since we ended up here.
เป็นเรื่องราวของใคร อะ
It seems that all of our hopes are drifting away, like these bottles should do. They always return to the island as if something is leading them back here. If you are reading this, we need your help.
เดี๋ยวขอแปลแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นจดหมายนะครับ ซึ่ง มีคนมาติดเกาะอยู่ที่นี่ก่อนเรานะครับ เขาเขียนระบุไว้ว่าวันที่15นะครับ เขาก็กำลัง อยู่กับคนชายที่ชื่อว่าจอห์นนะครับ ดูเหมือนว่า เขาจะรู้สึกว่าสิ้นหวังแล้วนะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือการเขียน จดหมายลงขวดนะครับ แล้วหวังว่าจะมีคนเจอแล้วก็ช่วยเหลือเขา เพราะเขาต้องการความช่วยเหลือนั่นเอง ไป แปลผิดแปลถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้มีอะไร มีเรือเกยตื้นนั่นคือ
A shred of hope.
ดูเหมือนว่าจะ เป็น
Oh, what a man needs to keep moving before he loses his sanity and his will.
เรากับลูกสาว นะครับ
Walking along the shore reminded me of the walks I used to have with my wife.
ดูเหมือนสิ่งนี้จะเป็นตัวแทนความหวังของเรานะครับ หวังว่าเราจะได้เจอลูกสาวของเราอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นเรือเราใช่ไหม สำรวจอะไรได้บ้าง ไม่ได้ครับ เราก็ต้องไปต่อนะ เสียงบรรยากาศก็รู้สึกแปลกๆอะ บอกไม่ถูกอะนะ เฮ้ย ตรงนั้นมีจดหมายอีกแล้วครับ เราต้องอ่าน บันทึก
We armed ourselves and walked along the shore. To our surprise, we came across other ships that had wrecked without any trace of survivors. It was like a graveyard for ships. Our compass goes mad any time we try to set a course off the island. Our captain says it's because of the volcanic dust. We think he's gone mad. Sounds like the captain was right.
พวกเราได้จัดเตรียมอาวุธป้องกันตัวและสำรวจไปตามแนวชายฝั่ง พวกเราเจอแต่ซากเรือที่เกยตื้นที่เกาะแห่งนี้ พวกเราไม่พบผู้รอดชีวิต มันเหมือนกับสุสานที่นี่มันเหมือนกับสุสานเรือนะ พวกเราพยายามสำรวจที่เกาะแห่งนี้ พวกเราได้เจอกับอะไรอะ เจอแต่ฝุ่นนะ พวกเราเริ่มรู้สึกสิ้นหวังแล้วก็เริ่มเสียสติกันไปแล้ว เพราะไม่เจอใครไม่เจออะไร เจอแต่ซากเรือครับ เราก็ต้องไปต่อ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ เราเหยียบเศษแก้ว ใช่ป่ะ เมื่อกี้มันดัง เรายังวิ่งไม่ได้นะ เฮ้ย ตรงนั้นมีเทียน ใครมาจุดเทียนไว้ตรงนี้ เรือชื่ออากิโร่ เราไปไม่ได้ ต้องข้ามตรงนี้ไปฮะ เฮ้ย
They speak of a fisherman who was lost in a stranded sea.
โห นี่มันศพ ชายชาวประมงนี่หว่า
He never came back. Now I know where he lies. What misfortunes could have drove him here?
เจอศพแรกแล้ว มันน่ากลัวจริงๆนะ ด้วยบรรยากาศที่วังเวงแล้วก็ ทำให้เราไม่ไว้ใจสิ่งรอบข้างเลยนะ เนี่ยจู่ๆใครมาจุดเทียนไว้ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยอะไรอะ แขนคน
I have offered my right arm and spoke the correct words in his absence.
จดหมาย
Only pain accompanies me towards my demise. I was forced to leave the lighthouse. There's something wrong in all of us. Only the slumbering god can save us now. What god is he talking about?
ดูเหมือนว่าชายคนนี้เขาจะ สังเวยแขนของตัวเองนะครับ แขนขวาเพื่อ สังเวยให้กับเทพนะครับ ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นน่ะ แล้วตรงนี้เป็น อะไรเนี่ย คาทูรู ราเย่ สังเวยให้กับเทพแห่งท้องทะเลนะครับ ไม่เข้าใจเหตุผลของชายคนนี้จริงๆ ไปไหนได้ต่ออีก ไปไม่ได้ละ เราก็ต้องไปทางนี้ใช่ไหม ไปทางหน้า เราติดอะ ติดอะไรเนี่ย เดินออกมาสิ โอเคครับ ไปทางนี้ต่อ ไปสำรวจที่ประภาคารดีกว่า ถึงกับต้องสังเวยแขนให้กับเทพท้องทะเลเลยเหรอ กดชิปเพื่อวิ่งครับ เราก็วิ่งครับ ตรงนั้นมันเหมือนมีเสาอะไรบางอย่างอะ ตั้งสูงเลย นี่คืออะไรอะ กังหันเหรอ ไม่ใช่อะ
As we sinked our feet in the sand for the last time,
สำรวจที่ประภาคาร ดีกว่า
she asked me to tell her one of my stories
เผื่อเราจะเจอเบาะแสอะไรเพิ่มเติม
about the wild sea. I could hear each of her breaths getting shorter and shorter. And by the time I finished my story,
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ มันเหมือน
the mumia
เปลือกของสิ่งมีชีวิตเหรอ
took her life.
มันต้องหาอะไรมาใส่นะ เราก็รู้สึกไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ ว่าตัวเกมมันให้เราทำอะไร แต่หลักๆก็คือตามหาลูกสาวของเราแหละ ตรงนี้ไง โอ้ย มีรูปถ่าย โอ้โห เป็นรูปเรากับลูกสาวนะครับ ล่องเรือ ไป นี่มัน ปลาฉลามนี่หว่า ซากปลาฉลาม ทำไมบรรยากาศมันเสียงเพลงมัน เสียงดนตรีมันเปลี่ยนไปอ่ะ นี่เป็นเหรียญอะไรบางอย่าง เป็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะน่าเกลียดน่ากลัว เราก็ดูตรงนี้ต่อ เผื่อจะเจออะไร เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย มันเป็นภาษาอะไรบางอย่างซึ่งเราอ่านไม่ออกนะ แล้วก็ เป็นรูปหัวปลาหมึก เป็นสิ่งที่ชายชาวประมงบนเกาะนี้เจอนะครับ ตรงนี้เป็น เหมือนเขาค้นคว้าวิจัยสำรวจอะไรบางอย่างอะ นี่คืออะไรอะ มันเป็นของที่มีลวดลายแปลกประหลาดมากเลยนะ ดูดิ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย นี่คือตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนเครื่องราง artifact นะ เดี๋ยวขอแปลอันนี้ก่อน ดูเหมือนว่ากัปตันเรือได้พบเครื่องราง artifact นะครับ ซึ่งเขาก็เชื่อว่า เราควรเอามันกลับไปด้วยนะ มันจะทำให้เราร่ำรวยในทีหลังนะครับ ถ้าเอาไปขายกับสู่ตลาด ในทางกลับกัน ลูกเรือที่ชื่อว่าเดวิดนะครับ เขามีความเชื่อว่า ไอ้เจ้าสิ่งประดิษฐ์ artifact เครื่องราง artifact เนี่ย มันมีกลิ่นอายของความชั่วร้ายอยู่ภายใน นะครับ เขาบอกกับ คนอื่นว่าควรทิ้งมันกับทะเลนะ ทำให้ ต่อมาเราก็ พบว่าลูกเรือแต่ละคนเนี่ยมันมี อาการผิดปกติทางจิตนะ จะบอกว่าไงเดียเหมือนเครื่องราง artifact นี่มัน ทำให้คนเกิดอาการภาพหลอนอ่อนๆนะ นี่คืออะไร มันเหมือนสิ่งมีชีวิต ที่มีหนวดเหรอปลาหมึกยักษ์หรือเปล่าเนี่ย เป็นบันทึกจากลูกเรือนะครับ ว่าเขาได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตที่ประหลาดแบบนี้ ในช่วง ระยะเวลา 27 วันที่เขาติดอยู่ที่เกาะแห่งนี้นะครับ ซึ่ง ทั้งลูกเรือและกัปตันก็ได้ตัดสินใจตั้งชื่อเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ว่า The Monster with a Thousand Mouths อะ สัตว์ประหลาด พันปากอย่างนั้นเหรอ แล้ว ผู้เขียนยังเล่าว่าจะมีอาการแปลกๆครับเหมือนว่าได้ยินเสียงกระซิบ ในหัวของเขา โอเค เหมือนได้ยินเสียงแว่วๆคล้ายจะเป็นบ้านะ ประมาณนี้ดีกว่า ตรงนี้มีอะไรให้เราเก็บไหมอะ ไม่มีนะ นี่คือ อะไรวะเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ มันเหมือนแบบ อะไรอะหอยทากก็ไม่ใช่ผีเสื้อก็ไม่ใช่ มันคือตัวอะไร เราก็ขึ้นไปที่ ชั้นบนดีกว่า การค้นหาเหรียญอะไรอีกแล้วเนี่ย มันเป็นรูปหนอนนะครับ หนอนอะไรวะเนี่ยหนอนหรือค้างคาววะเนี่ย ไปครับ เฮ้ยมีกล้องส่อง เราควรส่องไปดีไหม เฮ้ยตัวอะไรอะ คนหรือเปล่าน่ะ ผมไม่ได้ตาฝาดนะผมเห็นคนหรือเปล่าที่เรือข้างหน้า ถ้าไม่ใช่คนนี่ยุ่งเลยโอ้โหมีด มันดูเก่ามากแล้วนะ แต่มันก็ยังคงความคมอยู่ จัดว่าเป็นชิ้นงานที่ค่อนข้างประณีตนะครับ เป็นเหมือนมีดกริช dagger นะครับ พกไว้ป้องกันตัวได้ไหมอ่ะ โอ้โหน่าเก็บไว้ป้องกันตัวได้เก็บได้ก็ดีนะ แต่ปัญหาคือเราเก็บไม่ได้อะดิ เราก็ต้องไปเจอกับ ตัวที่เราเห็นเมื่อกี้ เราก็ต้องวิ่งหนีถูกไหม เกมจะบังคับให้เราหนีอ่ะ โอเคครับเราก็ต้องเปิด แสงประภาคาร โอเคส่องสว่าง ประภาคารนี่ถือว่าจำเป็นมากนะครับสำหรับนักเดินเรือ ที่ แล่นเรือยามกลางคืนนะ แสงประภาคารนี่จะส่อง ทำให้นักเดินเรือรู้ว่า ตรงนี้ มันเป็น สถานที่ สำคัญในแผนที่นะครับ เขาจะได้ไม่หลงทาง แสงยามค่ำคืนนี่ส่องไป หลายกิโลนะ ยังช่วยให้เรือชาวประมงไม่หลงทางนะครับผม โอเคครับ เมื่อเรา สำรวจทุกอย่างที่นี่หมดแล้ว และไม่มีอะไร เราก็ควรไปต่อถูกไหม ไป เฮ้ย มันมีทางใต้ดินด้วย เราต้องเอากุญแจ The Key ต้องหา The Key ใช่ไหม คลิปนี้นี่นานแน่ๆเลยอะ หา The Key ดีกว่า โอ้โห นี่เปิดไม่ได้ ไม่รู้มันให้เราทำอะไร ตรงนี้มีอะไรอ่ะ มีกุญแจไหม เอานี่ไว้ป้องกันตัวได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ มีเทียนนะแล้วใครมันมาจุดเทียน ก็ไปดูอีกรอบนะ เผื่อเราอาจจะตกสำรวจ ตกหล่นอะไรไปสักอย่าง โอเค ดูซิว่า ก็ไม่มีอะไรนะตอนเนี้ย เฮ้ย กุญแจ โอ้โห อยู่ตรงนี้ ปะโถ น่าจะเป็นกุญแจ กุญแจชั้นใต้ดินแน่เลยอ่ะ นี่ไงเราไขตรงนี้ ไขได้แล้วเว้ย ไปเปิด โอ้โห ทางมันจะลึกลับอะไรขนาดนี้ ต้องก้มใช่ไหม กด C เพื่อก้ม เฮ้ย ใครอ่ะ เขาตายแล้วแน่ๆเลย เป็นศพขนาดนี้
How did they manage to let him die in here? What made them forsake their civil ways?
เฮ้ย แล้วตรงนี้มีอักษรอะไรเนี่ย โอ้โห ข้างในมันเหมือนห้องทรมานเลย ลองอ่านจดหมายเขาดู เฮ้ย นี่คือเหรียญ ไม่ใช่เหรียญดิ แผ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นรูปหนวดครับ หนวดอะไรก็ไม่รู้ รู้ว่ามันน่ากลัว นี่อะไรเนี่ย มันดูแปลกประหลาดนะ เหมือนอะไรเนี่ย มีดที่มี ด้าม มีดปลาหมึกเหรอ บอกไม่ถูก อ่านอันนี้ดีกว่า ดูเหมือนจะว่าจะเป็นบันทึกเรื่องราวของชายคนนี้นะครับ ฉัน ต้องซ่อนตัว ฉันต้อง วิ่ง และฉันต้อง ขึ้นไปบนโขดหินและพยายามซ่อน นั่นคือตอนที่ฉันตกลงไปในหลุมที่เต็มไปด้วยซากศพ เนื้อของพวกเขาดูเน่าเปื่อย แต่ว่า ศพเหล่านั้นกลายเป็นหินราวกับว่าวิญญาณของพวกเขา ถูกพรากออกจาก ร่าง อันไร้วิญญาณ ความสยดสยองของใบหน้าพวกเขา สัมผัสถึงความว่างเปล่าในจิตวิญญาณ ของฉัน ใบหน้าของเขาเหมือนกับว่าเขา ค้นพบสิ่งที่น่ากลัว เหล่าลูกเรือได้จับฉัน และขังฉันไว้ที่นี่ พวกเขายังกล่าวหาฉันอีกว่าฉันเป็นคนนำเรื่องราวโชคร้ายมาสู่พวกเขา โดยการนำเครื่องรางของขลังเหล่านั้น และปิดกั้นเส้นทางเดิน ก็คือขังเขาแหละ ไม่ให้เขาหนี แล้วเขาก็ ให้ชายคนนี้ได้ตายอยู่ที่นี่เพียงลำพังนะครับ โอ้โห โหดร้ายเหลือเกิน อดข้าวอดน้ำ นี่น่าจะกินได้แต่น้ำอ่ะ แล้วก็ทนไม่ไหวแล้วก็ตาย เฮ้ยมือ เฮ้ย มีทางไปได้ ตรงนี้มันเป็นท่อนี่หว่า ท่อใต้ดิน โอเคครับ น่าสงสารอ่ะ โอเคครับ เราต้องไปตามหาไปช่วยลูกสาวเราต่อ ไปเร็ว ไปเร็ว นี่เปล่า เฮ้ย ได้ด้วยว่ะ เอ้า แต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้า ใส่ผิดอัน อ๋อ มันต้องตรงตามเครื่องหมายข้างบนครับ ไม่งั้นเราใช้ไม่ได้ โอเค เข้าใจละ เราก็ต้องไปใส่อันอื่น ถูกไหม แต่ว่า มันดูไม่สมเหตุสมผลนะ เราเดินข้ามไปก็ มันก็ได้นะ แต่เกมมันทำให้เราเดินข้ามไม่ได้อะ ไปหา ตาสัญลักษณ์แบบนี้ สังเกตดูรอบๆว่ามันมีทางอื่นอีกไหม มันต้องใช่ทางนี้แน่เลยอะ ไม่ใช่เหรอ ตรงนั้นมีอะไรอะ ภาพวาดเรืองแสงเหรอ เฮ้ย อะไรวะ ข้างหน้ามันคืออะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห จู่ๆก็มีปลาหมึกบนหน้า
Proceed into the pit.
เสียงในหัว
There's something I would like to show you.
แอนดู ฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะให้ นายต้องเห็น
What is that voice? Get out of my head.
เกิด ขึ้น เสียงนี้มันคืออะไร บอกไปจากหัวฉัน มันเหมือนกับเป็นการโทรจิตเลยว่ะ อันนี้อะไรสามเหลี่ยม เป็นภาษาที่เรา ดูแล้วก็ไม่เข้าใจมันคือภาษาอะไร นี่เป็น สัตว์ประหลาดยักษ์ใต้ทะเลเหรอ นี่คืออะไรอะหนวด เป็นภาพวาดของ ชนเผ่ายุคโบราณหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห นี่อะไรเนี่ย โอ้โห เหมือนพิธีกรรมอะไรบางอย่างครับ มันดูน่ากลัว ดูดิ มีศพเรียงตรงนี้อย่างละศพ เหมือนพวกเขาสังเวยชีวิตเพื่อ บูชาอะไรบางสิ่งบางอย่าง โถตรงนี้ศพเต็มไปหมดเลย บางศพก็เป็นกระดูก บางศพ ก็แข็งกลายเป็นหิน ดูดิ โอ้โห นี่คืออะไรอะประตูมิติเหรอ เราเข้าไปจะเป็นอันตรายอะไรไหม ลองเข้าไปนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน
Monolith
นี่คือ
is the key of this island.
โมโนลิธ
Break it free.
กุญแจแห่งเกาะแห่งนี้ จงปลดปล่อยมัน ให้เป็นอิสระ เหมือนมีเสียงมาบอกเรานะครับ นี่คืออะไรอะ มันไม่สามารถขยับได้ ต้องไปสำรวจใกล้ๆนะครับ น่ากลัว มันคืออะไร เฮ้ย มันหมุนได้ มันหมุนได้ว่ะ โอ้โห อันนี้ล่ะ หมุนได้ไหม เฮ้ย หมุนได้ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ โอ้โห ไม่มีใครอยู่เลย มีเราตรงนี้ยืนอยู่คนเดียว ไปครับเดินต่อ ครบแล้วใช่ไหมยัง มันยังนิ่งอยู่ ครบแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ ยังมีหน้าประตูวาร์ปอีกอันนึง อันนี้อีกอันนึง แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มีดวงดาว
To see the world through the eyes of a god,
โอ้โห
like a dream in a flash of light.
มันไม่ใช่ เสา
Beware the existence of mind
แต่ว่ามันคือสิ่งมีชีวิตครับ คุณผู้ชม
and grasp time in your conscious mind.
มัน เคลื่อนไหวและเดินได้ โอ้โห นี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย เราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นดีหรือชั่วร้าย แต่ว่าเราได้ปลดปล่อยมันไปแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ